สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่กันแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะและเหมือนเดิมเลยวันนี้เจอเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ให้ชมกันค่ะนะคะแล้ววันนี้อัปเดตเป็นรถ Fortuner สองจุดสี่ Leader ตัว V ขับ สอง รถปี สองพันยี่สิบสาม สีขาว เลขไมล์ห้าหมื่นโล ไมล์น้อยมากคันนี้นะคะรถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวย รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกอไม้และคันนี้ประหยัดเงินจากป้ายแดงไป สามแสน กว่าบาทเลยทีเดียวค่ะนะคะคันนี้เสนอขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นแล้วผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาใครที่สนใจเล็งหาตามหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ขึ้นเลทฟรีดาวน์เลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะนะคะใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาน้องเอมี่ได้เลยที่บนด้านล่างใต้คลิปขวามือนะคะทักแชท add ไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านกันได้เลยค่ะมาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดรอบคันกันเราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะนี่เลยไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะโคมไฟคู่หน้านะคะของเดิมโรงงานนะไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่มีรอยน้ำรั่วน้ำซึมนะคะถัดลงมาด้านล่างค่ะเป็นไฟตัดหมอกจากโรงงานนะเป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อย กระจังหน้าด้านหน้าเป็นสีดำ ดุๆคมๆอย่างนี้เลยค่ะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันที่มีมาให้แล้วในตัว Leader แล้วก็ตัว Legender ค่ะ ป้ายทะเบียนสี่ขอไข่บใบไม้นะคะแปดเจ็ดศูนย์สองกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะและพี่ดู นะตัวรถขาวมุกสวยมากรถสีขาวมุกสวยมากๆค่ะคันนี้นะคะสีเดิมโรงงานเลยไม่เคยกลับสีสาดสีมา ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะคะเป็นแม็กอลลอยเดิมของทางโตโยต้าแม็กขอบสิบแปดค่ะ นะคะแม็กเดิมๆสวยๆเลยพี่เลยพี่ดูช่วงล่างดูพวกซุ้มล้อด้านในเห็นไหมคะไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนคันนี้นะ กระจกมองข้างเป็น two-tone นะพับปรับเก็บไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว นี่ค่ะกล้องสามร้อยหกสิบองศา รอบคัน ต้องบอกอย่างนี้ว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะเพิ่งซื้อเข้ามาที่เพชรยนต์เลย ลูกค้าได้เห็นสภาพรถแรกเข้า นะคะโครงสร้างให้ดูกันเนี่ยก่อนประตูทุกอย่างคือเดิมหมด เห็นไหมคะ เสา พวกอารอยเม็ดอาร์คพวกนี้คือเดิมหมดเลยพี่เนี่ยเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามมากๆเสา A เสา B คือสวยมากๆพี่ให้ดูโครงสร้างเห็นไหมคะด้านใน เดิมมากนะคันนี้ นี่ค่ะ โครงสร้างสวยมาก ไม่มีการแกะการถอดนะคะ แผ่นเพจเดิมน็อตเดิมโรงงานทุกอย่างคือเดิมสวยหมดคันนี้ ใครที่สนใจนะคะ หาอยู่อยากให้ลูกค้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยที่เพชรยนต์แล้วเบาะ หนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย อ่า สวยๆนะคะ ใครที่สนใจ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้ด้านล่างใต้คลิป นะคะ แล้วก็กระจกเดิมทุกบาน ฟิล์มยี่ห้อลามิน่านะคะ ติดฟิล์มลามิน่าให้เรียบร้อยรอบคันแล้ว สภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดรอบคันเลยคุณลูกค้าจ๋า อันนี้คือสภาพแรกเข้าที่คุณลูกค้าจะได้เห็นสภาพรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเข้ามาขายแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี โลโก้ Leader อยู่ครบ ด้านหลังเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งด้วยกัน นะ กล้องถอยมีให้นะคะ และตัว Leader เนี่ย กาบด้านหลังจะเป็นสีดำ ดำเงาสวยมากจริงๆ สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็หลังคา เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามอย่างนี้ ใครสนใจหาอยู่นะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ ฟรีดาวน์ได้เลยพี่หนึ่งล้านหนึ่งแสนจัดไฟแนนซ์ได้ดอกเบี้ยถูกหรือซื้อสดก็ได้ ทักมาเข้ามาโทรเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยคุณพี่ นะคะ ให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนี่โครงสร้าง เดิมไม่มีขยับ สวยมากเห็นไหมคะโครงสร้างเดิมสวย ไม่มีขยับ เนียนกริบเลยคันนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะรอยเม็ดอาร์ครอยรางน้ำคือเดิมหมด รับประกัน ว่าลูกค้าได้รถคันนี้ถูกใจแน่นอนนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง ไม่มีย้อมแมวขายคุณลูกค้าแน่นอนค่ะคันนี้ นี่นะคะ ใครที่สนใจเดินทางเข้ามาดูรถกันได้เลยนะพี่นาที่สุวินทวงศ์จะเจอกับเอมมี่ได้เลยทุกวันค่ะนะคะ ไม่มีวันหยุด เนี่ยดูล้อแม็ก ขอบสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเอากุญแจ กุญแจเป็น smart keyless ขึ้นด้านในให้ดูกัน กระจกเดิมทุกบานโตโยต้านะคะ ฟิล์มยี่ห้อลามิน่าทุกบานนะ กระจกปรับออโต้สี่บานเลย ระบบ central lock กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า ปุ่ม push start นะคะ แล้วก็มี blind spot monitor ให้เรียบร้อย บี เอ็ม เอส นะคะ ขออนุญาตขึ้นด้านในแล้วก็เดี๋ยวเอมมี่สตาร์ทให้ดู นี่ค่ะนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลค่ะ เลขไมล์ใช้งานอยู่ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่ง ไมล์แท้เลยนะ ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งพันโล ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยโลนะคะ ไมล์สวยมาก แล้วก็ส่วนตัวหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนของทางโตโยต้าแท้นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้และเรียบร้อย ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ ปรับอิสระคู่หน้าเลย Dual Zone เกียร์เป็นอัตโนมัติหก speed ค่ะพี่นะ เกียร์ขั้นบันไดออโต้หก speed คอนโซลกลางลายไม้ตกแต่งสวยงาม มีโหมด Eco นะคะ Power Mode นะ กันกันถลายลื่นถึงการสะบัดตัวนี้ ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำอะไรพวกนี้ก็คือโอเคนะตอบตอบโจทย์เลย ของตัว สองจุดสี่ Leader ก็คือตัวนี้นะคะ จะมีในส่วนของตัว Cruise Control มาให้แล้ว ตัวก่อนหน้านี้จะยังไม่มีนะคะ แล้วก็เป็น Paddle Shift เกียร์มือมีมาให้เรียบร้อยหมดเลยพวงมาลัยของเดิมนะคะ multifunction จัดให้จัดเต็มเลย กระจกมองหลังตัดแสง นี่ตัดแสงจากโรงงาน นะคะ ใครที่สนใจคันนี้อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาชมรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทมาเจอเอมี่ได้เลยพี่จ๋านะ มาลองขับมาลองชมหรือว่าสนใจคันนี้จับจองกันก่อนได้เลยพี่ก่อนที่จะไม่ทันไปเดมี่พาชมเครื่องยนต์กันค่ะ เรามาดูส่งตัวเครื่องยนต์กันค่ะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะคะแรงม้าประมาณร้อยนะร้อยอ่าเจ็ดสิบร้อยกลางๆนะคะ แรงบิดประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่ากำลังการขับขี่ค่อนข้างดีเลย เครื่องยนต์ไม่มีไอ ไม่มีสะดุด ไม่มีสั่นนะคะ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่ม และคันนี้เลขไมล์ใช้งานไปแค่ ห้าหมื่น โลนะทำอะไรเครื่องยนต์ทางโตโยต้าไม่ได้แน่นอนค่ะ นี่คือสภาพแรกเข้าไปดูเครื่องยนต์ยังไม่ผ่านการล้างนะคะ เดิมๆหมดเลย ให้ดูนี่ปั๊มเบรก นะคะแล้วก็ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับ น็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตยึด ฝากระโปรงด้านใน สวยมากๆนะคันนี้นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะคานด้านหน้าให้ดู คานเดิมสวยมาก รถไม่มีชนแน่นอนพี่หม้อน้ำเดิมโรงงานรอยมาร์กรอยแต้มสีสภาพเดิม นะคะ ให้ดูกันชัดๆรถเข้าใหม่เราก็จะให้ดูกันอย่างนี้เลยพี่เรียวๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพ นี่ค่ะเห็นไหมคะฝากระโปรงเดิมทั้งสองฝั่ง นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะทุกอย่างคือเดิมหมดรับประกันเลยว่าคันนี้ลูกค้าซื้อไปนะสวยถูกใจแน่นอนรีบจับจองกันได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคันนี้แล้วนะชมคลิปนี้แล้วแล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งตัวท็อปอย่าง Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader ตัว V รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน โลกับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะคะและผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวน์ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานออกตกคือไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะสำหรับคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมี่ทักแชท add ไลน์ได้เลยด้านล่างใต้คลิปนะคะทักเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านกันได้เลยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ